ใส่ส้นสูงยังไงให้ปลอดภัยต่อสุขภาพ ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามช่องสูงวัยใจแซ่บให้ด้วยนะคะ หนึ่ง ใส่ส้นสูงเฉพาะตอนที่จำเป็น โดยอาจจะมีรองเท้าส้นเตี้ยสำหรับเปลี่ยนในรถหรือว่าที่ทำงาน สอง เลือกรองเท้าอย่าให้ส้นสูงเกินไป สาม เลือกรองเท้าที่หน้ารองเท้ากว้างเท่าๆกับหน้าเท้าของตัวเอง เพื่อลดการถูกบีบรัด สี่ หากต้องการใส่รองเท้าเพื่อเพิ่มความสูง ควรจะเลือกรองเท้าแบบส้นตึกที่มีส้นทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จะได้ไม่ต้องเขย่งเท้ามาก หรือเลือกรองเท้าที่มีสายรัดด้านหลัง จะช่วยให้กระชับเท้า ลดการเกร็งเท้าเวลาเดินลงได้ค่ะ ห้า เลือกส้นรองเท้าที่ทำจากยางดีกว่าส้นรองเท้าที่ทำจากไม้ เนื่องจากจะช่วยดูดซึมแรงกระแทกได้ดีมากกว่านะคะ หก ควรแช่เท้าในน้ำอุ่นเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อเมื่อกลับถึงบ้าน เจ็ด ยืดกล้ามเนื้อขาทั้งก่อนแล้วก็หลังใส่รองเท้าส้นสูงเพื่อให้กล้ามเนื้อที่หดตัวจากการใส่รองเท้ายืดออก ลดอาการเกร็งและก็ความเสียหายของกล้ามเนื้อบริเวณขา แปด การใส่รองเท้าส้นสูงที่ไซส์ใหญ่กว่าเท้าหนึ่งเบอร์ จะช่วยป้องกันไม่ให้รองเท้ากัดได้ และควรจะใส่แผ่นซิลิโคนกันลื่นเอาไว้ในรองเท้า เพื่อให้รองเท้ากระชับกับเท้า แล้วก็สามารถเดินได้คล่องแคล่วมากขึ้นค่ะ เก้า การเลือกซื้อรองเท้าในช่วงบ่ายจะทำให้ได้รองเท้าที่ไม่รัดเท้าแน่นจนเกินไป เพราะในช่วงบ่ายจะเป็นเวลาที่เท้าขยายมากที่สุด และเป็นขนาดที่พอเหมาะสำหรับการเลือกซื้อรองเท้า สิบ ให้มีรองเท้าหลายๆแบบ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องใส่แต่รองเท้าส้นสูง ควรจะใส่รองเท้าแบบอื่นๆสลับบ้าง เช่น รองเท้าผ้าใบ รองเท้าแตะเป็นต้นค่ะ เคล็ดลับสำหรับสาวๆที่ชื่นชอบรองเท้าส้นสูงต้องไม่แค่สวยอย่างเดียว สวยแล้วก็ต้องถนอมเท้าเพื่อสุขภาพและบุคลิกที่สวยสง่างามของเราด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สูงวัยใจแซ่บแล้วก็อยากให้เราทำเรื่องอะไรนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยค่ะ